พระเอกคนนี้คือใคร ทำไมทำญาญ่า อุรัสยาเขินหนักขณะถ่ายรูปคู่กัน โคจรมาเจอกันครั้งแรกเลยค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยานางเอกซุปตาร์คนสวยกับมิวศุภศิษฏ์ พระเอกสุดฮอตและนักดนตรีที่มีชื่อเสียง โดยเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ 20 กันยายน 2565 ทั้งคู่นั้นได้เดินทางเข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องดังอย่างถ้ำหลวง ภารกิจแห่งความหวังไทยเคฟเรสคิว โดยจะฉายให้ได้รับชมกันผ่านสตรีมมิ่ง Netflix ในวันที่ 22 กันยายนที่จะถึงนี้ และยังมีเหล่าบรรดาคนดังมาร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นโอบโอบนิธิ นิ้งชัญญา ออกัส วชิรวิชญ์ ฌอน จินดาโชติ มิว ศุภศิษฏ์ แอดมิว ซัปป้าสิทธิ์ และทอยธันวา และหลังจากจบงานแถลงข่าวยาย่าได้ถ่ายรูปกับมิวงานนี้ก็ทำเอาสาวยาย่านั้นออกอาการเขินหนักมาก เพราะเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับที่ดังสุดๆ เรียกได้ว่าเสียอาการทั้งญาญ่าและมิวเลยค่ะ